พอถักมาได้ครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงที่หลักที่2นะคะ แทงลงไปแล้วก็ดึงไหมขึ้นมา เดี๋ยวมันมาชิดกันเป็นหลักที่1เองนะคะ เนี่ยเราแทงที่หลักที่2แล้วมันก็จะรอยที่เราดึงรอหอก็จะมาตรงกับโซ่3ตรงนี้นะคะ จบงานแบบนี้จะทำให้งานเนียนขึ้นนะ ไม่มีช่องว่าง เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่3ไปแถวต่อไปค่ะ แล้วก็ลงตรงหลักที่2ที่เราดึงรอหอเมื่อกี้นี้แหละนะคะ แล้วก็ถัก F ไป คราวนี้เราจะถัก F ตามความยาวของกระโปรงน้องที่เราต้องการนะคะ ได้แล้วนะคะ ป้าก็ได้มาเป็นตัวกระโปรงแล้วนะ สรุปแล้วก็ถักไป3แถวนะคะ แถวแรกเป็น 10F 1V นะคะ แล้วก็แถวที่2กับแถวที่3เป็น F อย่างเดียวเลยค่ะ ป้าไม่ได้เพิ่มเลยนะคะ แล้วคราวนี้ป้าจะถักลูกไม้ตรงปลายนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ 1 2 3แล้วก็ลงหลักถัดไปค่ะ เก็บปลายไหมไปด้วยเลย แล้วป้าก็จะทำลูกไม้ไปด้วยเลย ทำเป็น x นะคะ แล้วก็1 2 3หลักถัดไป x 1 2 3ป้าก็จะถักแน่นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องเก็บลายไหมไปด้วยนะตรงนี้ เราก็ขยับไปทีละหลักทีละหลัก แล้วก็โซ่3โซ่แน่นๆ โซ่3เล็กๆ แน่นๆไปแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ ก็จะได้ลูกไม้สีขาวนะ เห็นเพื่อนบอกว่าน้องเนยชอบสีขาวกับสีฟ้า ป้าน่ะถักสีชมพูลูกเดียวเลย <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาสีม่วงแล้วนะ พอดีเพื่อนเพื่อนติ้งน้องมาว่าน้องเนยชอบสีฟ้ากับสีขาวนะนะคะ เริ่มเป็นระบายลูกไม้รอบๆแล้วนะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ